กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับ กับผมนายวาโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้สมาชิกหลายท่านนะครับได้ร่วมกันอภิปรายถึงผลดีที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงผลเสียนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหากประเทศไทยเข้าร่วมกับ CPTPP นะครับเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับคือท่านสสวรภพวิริยโรจน์นะครับได้กล่าวถึงในประเด็นเรื่องยูป๊อปเนี่ยไปค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับในประเด็นของเมล็ดพันธุ์ก็ผมขออนุญาตรบกวนเวลาสภาแห่งนี้นะครับที่จะกล่าวถึงในประเด็นเรื่องความมั่นคงทางยาครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการ ซี แอล ยาและการทำ Patent Linkage ครับสไลด์ถัดไปครับ ประเด็นปัญหาที่เราจะต้องตอบให้ได้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ประเด็นปัญหาที่เราจะต้องตอบให้ได้นะครับคือหากประเทศไทยเข้าร่วมกับ CPTPP แล้วเนี่ยเราจะยังสามารถทำ ซี แอล ยาได้หรือไม่และการได้นั้นเนี่ยได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสไลด์ถัดไปครับ ผมขออนุญาตเท้าความในเรื่องของ ซี แอล สักเล็กน้อยนะครับท่านประธานครับ ซี แอล เนี่ยเป็นคำย่อนะครับย่อมาจากคำว่า compulsory licensing ครับ ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าการบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรนะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับในพระราชบัญญัติสิทธิบัตรพศสองห้าสองสองมาตราห้าสิบเอ็ดนะครับ การบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรนี่คืออะไรครับ คือการที่เรานะครับในฐานะที่เป็นรัฐเนี่ยนะครับบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรของเอกชนที่เขาเป็นผู้ทรงสิทธิ์นะครับเราสามารถที่จะไปแย่งในการผลิตแย่งในการจัดจำหน่ายในการขายในการใช้ประโยชน์เหนือสิทธิบัตรนั้นได้นะครับโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องให้ความยินยอมอาจกล่าวได้ง่ายๆโดยสรุปนะครับท่านประธานครับก็คือว่าการทำ ซี แอล ยาเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงยาในราคาที่ถูกลงได้จากแต่เดิมยามะเร็งนะครับเม็ดละนะครับสองร้อยห้าสิบบาท พอเราทำ ซี แอล ยาไปปั๊บเนี่ยเหลือเม็ดละเพียงหกบาทเท่านั้นครับท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงข้อบทต่างๆใน CPTPP เนี่ยนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ผมจะต้องพูดถึงข้อตกลงหนึ่งนะครับคือข้อตกลงที่ชื่อว่า ทริปส์ ครับ ทริปส์ เนี่ยเป็นคำย่อนะครับมาจากคำว่า Trade Related Aspects of Intellectual Property Rights นะครับแปลเป็นภาษาไทยได้อย่างนี้ครับว่าข้อตกลงด้านการค้าที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่งเป็นข้อตกลงหนึ่งนะครับที่เหล่าประเทศภาคีสมาชิกที่เข้าร่วมในองค์การการค้าโลกเนี่ยจะต้องเข้าร่วมด้วยครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในภาคีสมาชิกและ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยก็เป็นภาคีสมาชิกที่มีจำนวนรัฐเนี่ยเยอะเกือบที่สุดในโลกแล้วนะครับมีประมาณสองร้อยประเทศสไลด์ถัดไปครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสามารถทำ ซี แอล ยาได้เนี่ยนะครับก็ภายใต้เงื่อนไขจากความตกลง ทริปส์ นี่เองครับตามมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับเขาบัญญัติในเรื่องของ ซี แอล เอาไว้โดยชัดเจนเลยนะครับสไลด์นี้สำคัญมากเลยครับท่านประธานคือเราสามารถที่จะทำ ซี แอล ได้ในสามภาวะบวกกับหนึ่งเงื่อนไขนะครับสามภาวะนั้นมีอะไรบ้างครับท่านประธานครับ ภาวะแรกก็คือภาวะฉุกเฉินระดับชาติหรือว่า national emergency นะครับ ภาวะที่สองก็คือสถานการณ์อื่นๆนะครับที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างยิ่งนะครับคือมี extreme urgency ครับ ภาวะสุดท้ายนะครับอันนี้ผมไฮไลท์สีส้มทำตัวหนาไว้เพราะว่าเป็นภาวะที่สำคัญนะครับคือการใช้เพื่อประโยชน์อื่นๆนะครับในทางสาธารณะแต่ว่าไม่ใช่ทางพาณิชย์นะครับคือ non public non commercial use นั่นเองนะครับ สามภาวะนี้ครับจะสามารถเปิดโอกาสให้เรานะครับให้รัฐเนี่ยสามารถทำ ซี แอล ยาได้ แต่จะต้องประกอบไปด้วยอีกหนึ่งเงื่อนไขครับท่านประธานก็คือว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราจะต้องชดเชยให้กับบริษัทของผู้ทรงสิทธิ์นั้นเขาเนี่ยอย่างเหมาะสมนะครับในคำตาม ทริปส์ เนี่ยใช้คำว่า adequate remuneration นะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ฟังง่ายขึ้นก็คือ fair compensation นะครับเราจ่ายคืนเขาอย่างเพียงพอสไลด์ถัดไปครับ อีกข้อบทหนึ่งที่สำคัญนะครับ สไลด์ถัดไปครับ อีกข้อบทหนึ่งที่สำคัญนะครับคือข้อบทมาตราที่หกสิบสี่ครับคือเมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นแล้วเนี่ยจะระงับข้อพิพาทกันอย่างไรครับท่านประธานตามมาตราที่หกสิบสี่ของข้อตกลง ทริปส์ เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ให้ใช้มาตราที่ยี่สิบสองกับมาตราที่ยี่สิบสามของความตกลงแกตหนึ่งเก้าเก้าสี่มาใช้บังคับนะครับสไลด์ถัดไปครับ เรามาดูนะครับว่าแกตเนี่ยเขาเขียนในมาตรายี่สิบสองกับมาตรายี่สิบสามว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าถ้าภาคีสมาชิกเนี่ยมีปัญหามีการพิพาทกันนะครับให้ใช้กระบวนการปรึกษาหารือก่อนครับหลังจากนั้นหากปรึกษาหารือไม่ได้จึงจะมีกระบวนการทำให้เสื่อมสิทธิ์และชดใช้ค่าเสียหายครับคำสำคัญในมาตรานี้ก็คือเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างภาคีครับซึ่งภาคีเนี่ยเป็นรัฐนะครับไม่ใช่เอกชนเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสามารถใช้สิทธิ์ตามความตกลงแกตได้ก็คือรัฐต่อรัฐนะครับเอกชนไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ครับเข้ามาดูที่ CPTPP ที่เกี่ยวกับเรื่อง ซี แอล นะครับประเด็นที่เกี่ยวกับ ซี แอล เนี่ยจริงๆมีหลายข้อบทมากๆเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตยกข้อบทที่เป็นถือว่าเป็นพระเอกนะครับมาสามข้อบทตัวที่เป็นพระเอกจริงๆคือข้อบทที่ เก้าจุดแปดจุดห้า นะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เคยยกขึ้นมานะครับหลายครั้งว่าเราสามารถทำ ซี แอล ได้นี่ยังไงล่ะตามข้อบทที่ เก้าจุดแปดจุดห้า ครับสไลด์ถัดไปครับ ที่ผ่านมานะครับเราพูดกันนะครับฝ่ายภาคประชาชนก็มีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะจะทำ ซี แอล ได้หรือไม่ ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับก็บอกว่าทำได้นะครับ แต่เรายังไม่เคยเอาตัวบทข้อสัญญา ขึ้นมาดูกันอย่างจริงจังครับว่าสรุปแล้วเขาเขียนว่าอะไร ข้อบทต่างๆใน CPTPP นี่นะครับ มีเยอะมากครับมีจำนวนหน้าเนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่งพัน หน้านะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษากฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเข้าใจได้ยากผมยกมานะครับแต่ว่าได้แปลมาให้แล้วนะครับแต่ผมได้ไฮไลท์คำสำคัญเอาไว้ในข้อบทนี้นะครับคือคำว่า to the extent that แล้วก็ is consistent with นะครับสไลด์ถัดไปครับ ถ้าเรามาแปลนะครับผมแปลโดยสรุปนะครับก็คือว่าข้อบทที่ เก้าจุดแปดจุดห้า เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถทำ ซี แอล ยาได้ครับตอบแล้วนะครับว่าทำได้ ตราบเท่าที่การทำ ซี แอล นั้นเนี่ยสอดคล้องกับบทที่ สิบแปด และความตกลงทริปส์นะครับมีคำสำคัญเห็นไหมครับคำว่าและ และแปลว่าต้องมีทั้งคู่นะครับไม่ใช่คำว่าหรือเมื่อกี้เราศึกษาในเรื่องของทริปส์มาตรา สามสิบเอ็ด ไปแล้วนะครับท่านประธานทีนี้เราเลยต้องไปดูครับว่าข้อ สิบแปด เนี่ยเขียนว่าอะไรเพราะว่าการที่จะทำ ซี แอล ได้เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับทั้งบทที่ สิบแปด และข้อตกลงทริปส์ครับสไลด์ถัดไปครับ บทที่ สิบแปดจุดหกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับท่านประธานยาวมากเลยนะครับ เขามีคำสำคัญอยู่สองคำที่ผมได้ไฮไลท์เอาไว้นะครับคือคำว่า national emergency กับ extreme urgency นะครับคำนี้คุ้นๆใช่ไหมครับท่านประธานใช่แล้วครับท่านประธานครับสองคำนี้นี่ได้ปรากฏอยู่ในมาตรา สามสิบเอ็ด นะครับในความตกลง ทริปส์ ครับสไลด์ถัดไปครับ ในข้อบทที่ สิบแปด เนี่ยนะครับเป็นข้อบทที่บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ในข้อบทที่ สิบแปดจุดหกจุดหนึ่ง เอ เนี่ยนะครับเขาได้พูดถึงว่า ข้อตกลงเนี้ยข้อตกลง CPTPP เนี่ยนะครับไม่จำกัดสิทธิ์ของสมาชิกนะครับในการที่จะป้องกันทางสาธารณสุขนะครับแล้วก็ให้เราสามารถที่จะตีความในเรื่องของภาวะฉุกเฉินระดับชาติและสถานการณ์อื่นที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างยิ่งได้ เขาเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าทั้งเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงยาด้วยนะครับและยังหมายความรวมถึงกรณีของเรื่อง เอช ไอ วี เอดส์ วัณโรค มาลาเรีย และก็โรคระบาดอื่นๆอย่างเช่นโควิดอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ยกขึ้นมา ท่านประธานครับจำมาตราที่ สามสิบเอ็ด ของความตกลงทริปส์ได้ไหมครับว่า จะต้องทำ ซี แอล เนี่ยจะต้องมีสามภาวะบวกด้วยหนึ่งเงื่อนไขครับสามภาวะก็คือภาวะฉุกเฉินระดับชาตินะครับ สถานการณ์อื่นที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างยิ่งและภาวะสุดท้ายนะครับคือการใช้สิทธิป้องกันนะครับเพื่อสาธารณประโยชน์แต่ไม่ได้เป็นไปเพื่อเชิงพาณิชย์ครับตรงนี้ครับ หายไป แล้วผมบอกเลยนะครับว่าการ ซี แอล ยาทั้งหมดที่ผ่านมาของประเทศชาติเราเนี่ยครับประมาณเจ็ดตัวเนี่ยเหตุผลที่เราใช้เนี่ยนะครับคือเหตุเหตุผลนี้เกือบทั้งสิ้นเลยครับ เพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยนะครับไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินระดับชาติครับไม่ได้เป็นโรคระบาดเหมือนโควิดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างยิ่งแต่อย่างใดนะครับแต่เราใช้การ ซี แอล เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการป้องกันสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชนสามารถเข้าถึงยาได้ในราคาที่ถูกมากขึ้นนะครับแต่เงื่อนไขนี้นะครับกลับหายไปในข้อบทที่ สิบแปดจุดหกจุดหนึ่ง เอ ใน CPTPP ครับสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ครับท่านประธานเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะอย่างนี้จะเกิดปัญหาในเรื่องของการตีความเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการตีความนะครับหรือการระงับข้อพิพาทระหว่างภาคีจะต้องมาดูบทที่ ยี่สิบแปด ครับ ผมให้ยกตัวอย่างมานะครับในข้อบทที่ ยี่สิบแปดจุดสามจุดหนึ่ง นะครับนี่นะครับคำสำคัญก็คือคำว่า interpretation or application นะครับสไลด์ถัดไปครับ ซึ่งแปลออกมาก็คือว่าเว้นแต่จะบัญญัติเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ การระงับข้อพิพาทเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับการบังคับใช้หรือว่าการตีความนะครับให้มาใช้ตามบทนี้ซึ่งบทนี้เนี่ยเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างภาคีนะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเป็นระหว่างรัฐกับรัฐคล้ายๆแกตเลยครับ อ้าวแต่ถ้าเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับรัฐล่ะจะทำยังไงครับสไลด์ถัดไปครับ ซ่อนอยู่ในบทที่เก้าครับ บทที่เก้าซึ่งเป็นบทที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับ บทนี้นะครับในส่วน B นะครับ section B เนี่ยมีพูดถึงหัวข้อนี้เอาไว้เลยครับคือ Investor State Dispute Settlement นะครับหรือคำย่อคือ ไอ เอส ดี เอส บางท่านเริ่มคุ้นหูขึ้นมากับคำว่า ไอ เอส ดี เอส ครับท่านประธานเพราะเป็นกระบวนการในการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนซึ่งเขียนบัญญัติเอาไว้ชัดเจนในบทที่เก้าแห่ง CPTPP นะครับและให้สามารถส่งเรื่องไปที่องค์กรที่เรียกว่า ไอ ซี ไอ ดี หรือ ยู เอ็น Central ได้นะครับซึ่ง ไอ ซี ไอ ดี เนี่ยเป็นอนุญาโตตุลาการโดยแบงก์แบงก์โลกนะครับธนาคารโลกส่วน ยู เอ็น Central เนี่ยเป็นกระบวนการอนุญาโตตุลาการของ ยู เอ็น นั่นเองครับสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็อาจจะพูดถึงข้อบท นะครับคือภาคผนวกนะครับหรือ Annex ที่ เก้าขีด B ในเรื่องของการ expropriation หรือว่าการเวนคืนครับท่านประธานอยู่ในข้อพารากราฟที่สามอนุข้อ B boy นะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าการกระทำ เพื่อ ปกป้องผลประโยชน์สาธารณะนะครับยกตัวอย่างเช่นสาธารณสุขครับท่านประธานและการกระทำนั้นเนี่ยคำสำคัญอยู่ด้านบนนะครับคือ non discriminatory นะครับ เป็นการกระทำที่ไม่เลือกปฏิบัติแล้วเนี่ย จะได้รับการยกเว้นครับไม่เข้า ไอ เอส ดี เอส ครับ แต่ท่านประธานครับการตีความว่าการทำ ซี แอล เนี่ยเป็นการกระทำเพื่อ protect public welfare เช่น Public Health นะครับแบบไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยอาจจะเป็นการตีความที่กว้างจนเกินไป ถ้าผู้ที่เขาบัญญัติ CPTPP เขาต้องการให้เรายกเว้นในการทำ ซี แอล จริงๆ เขาสามารถมีทางเลือกได้ตั้งหลายทางครับ ยกตัวอย่างเช่น เขามาเขียนตรงนี้เลยว่าเป็นการทำ ซี แอล ให้ยกเว้นไปเลย หรือในข้อ บัญญัติให้สามารถทำ ซี แอล ได้ เขาเขียนไปเลยครับว่าทำเพื่อ non-commercial public protect แบบใน ทริปส์ มาตรา สามสิบเอ็ด ก็เขียนได้ แต่ ไม่ได้เขียนไว้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานอาจจะคิดว่าผมเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปหรือเปล่า ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าผมไปสืบค้นวารสารทางวิชาการมาให้มาให้ท่านประธานได้ร่วมอ่านกันนะครับ คือเป็นงานวิจัยนะครับ paper โดยท่านอาจารย์กรีสันนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ออสเตรเลียนะครับ ซึ่งทำร่วมกับคณะก็คืออาจารย์ที่แคนาดา แล้วก็อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษด้วยนะครับ อังกฤษยังไม่ได้เข้านะครับ แต่เขาออกจาก Brexit แล้วเขามีความสนใจที่เขาจะเข้านะครับ ซึ่ง paper นี้นะครับตีพิมพ์ใน Globalization and Health นะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เอง Impact Factor ของ paper นี้ก็ สาม กว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เขาให้ความเห็นอย่างนี้ครับท่านประธาน เขาบอกว่ามันมีความน่ากังวลครับ ที่เราจะถูกใช้ ไอ เอส ดี เอส หรือกระบวนการระงับข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับรัฐเนี่ยในการที่จะมา enforce ในการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาครับ โดยเฉพาะในข้อบทที่ เก้าจุดแปดจุดห้า ข้อบทพระเอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาใช้คำนี้ครับ as long as such จุดๆ consistent with เหมือนกันในตัวบทเลยครับ คือตราบเท่าที่การทำนั้นเนี่ยนะครับ สอดคล้องกับ chapter นั้นๆนะครับ ก็คือ chapter สิบแปด และก็ ทริปส์ ตรงนี้หลายท่านอาจจะบอก เอ๊ะทำไมเขียน ที พี พี แต่ว่าข้อบทนี้นะครับ เก้าจุดแปดจุดห้า เนี่ย ทั้ง ที พี พี และ CPTPP ยังใช้เหมือนกันอยู่ไม่ได้ถูก suspend นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญที่ขีด underline ไว้นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้คือ แต่การตีความ ทริปส์ Agreement เนี่ยนอกเหนือ context คือนอกเหนือบริบทของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยนะครับ ค่อนข้าง risky ครับ คือค่อนข้างมีความเสี่ยงครับ ไอ เอส ดี เอส Panel เนี่ยมักที่จะตีความแบบแคบครับ ถ้าเขาตีความแบบแคบ ซี แอล ก็อาจจะหลุดได้ และสามารถเข้าสู่กระบวนการ ไอ เอส ดี เอส และทำให้เอกชนสามารถฟ้องร้องรัฐได้โดยตรงนะครับ สไลด์ถัดไปครับ จริงๆแล้วนะครับท่านประธาน เอกชนก็สามารถที่จะบินมาฟ้องร้องรัฐไทยได้โดยตรงนะครับ ถ้าเขาเห็นว่าการทำ ซี แอล นั้นน่ะไม่ถูกต้อง ซึ่งโดยมากเนี่ยนะครับเขาก็จะ เป็นในเรื่องของข้อพิพาทว่าเขาไม่ได้ fair compensate คือไม่ได้รับเงินเยียวยาอย่างเหมาะสมครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้นะครับทางรัฐไทยเนี่ยเยียวยาเขาเนี่ยนะครับจากเดิมที่ยาเม็ดละสองร้อยห้าสิบบาท เรามาทำขายเม็ดละหกบาท เราเยียวยาเขาอย่างไรรู้ไหมครับท่านประธาน เราเยียวยาเขาโดยให้ค่าคอมเขาครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของราคาเม็ดหกบาทครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถือว่าแฟร์ หรือว่าไม่แฟร์นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูตารางเปรียบเทียบนะครับขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ ตารางเปรียบเทียบระหว่าง ทริปส์ กับ CPTPP นะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรครับท่านประธาน National Emergency ครับภาวะฉุกเฉินระดับชาติมีทั้งคู่ครับ สถานการณ์อื่นที่ฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนอย่างยิ่งนะครับ มีทั้งคู่ครับ แต่ Public Non-Commercial Use คือการทำเพื่อปกป้องประโยชน์สาธารณะที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อเชิงพาณิชย์ใน CPTPP ไม่ได้เขียนไว้นะครับและในเรื่องของการชดเชยอย่างเป็นธรรมนั้นทาง CPTPP ก็ไม่ได้บัญญัติเอาไว้อย่างชัดแจ้งนะครับและยังสามารถถูกตีความแบบแคบและเข้าสู่กระบวนการ ไอ เอส ดี เอส ได้ครับท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ ผมจบประเด็นเรื่อง ซี แอล นะครับต่อไปจะเป็นปัญหาเรื่อง Patent Linkage ครับสไลด์ถัดไปครับ Patent Linkage คืออะไรครับ กรมทรัพย์สินทางปัญญาขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ ซึ่งอย.เนี่ยครับท่านประธานแต่เดิมเนี่ยอย.เขาขึ้นไม่ใช่แต่เดิมปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับคือรับขึ้นทะเบียนตำรับยา ส่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับรับรองการขึ้นสิทธิบัตรครับ ขอสไลด์ขึ้นด้วยครับอย.เนี่ยนะครับการขึ้นทะเบียนตำรับยาเนี่ยเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ ของมวลชนครับเวลาเราจะขึ้นทะเบียนยานะครับอย.เขาจะดูสองอย่างครับท่านประธานเรื่องแรกก็คือเรื่อง safety คือความปลอดภัยเรื่องที่สองก็คือดูเรื่อง efficacy คือประสิทธิภาพประสิทธิผลของยาทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศทุกทุกคน แต่กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับขึ้นสิทธิบัตรนี่ขึ้นให้ใครครับ ขึ้นให้กับปัจเจกบุคคลหนึ่งคนนะครับหรือว่าหนึ่งบริษัทนะครับเพื่อให้การคุ้มครองเขาครับจากการที่เขาได้ลงทุนลงแรงลงใจนะครับทรัพยากรทั้งหลายของเขาครับในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาหรือคิดค้นยาขึ้นมาสักตัวหนึ่งให้เขาสามารถผูกขาดตลาดได้นะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี จะเห็นว่าสาธารณสุขนะครับกับพาณิชย์นั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีความมุ่งหมายนะครับที่แตกต่างกันแล้วทำไมผมถึงจะต้องพูดว่า Patent Linkage มันคืออะไรสไลด์ถัดไปครับ เพราะว่าข้อบทที่ สิบแปดจุดห้าสาม ของ CPTPP เนี่ยนะครับได้บัญญัติเอาไว้นะครับอันนี้ไม่มีข้อถกเถียงเลยนะครับ ไม่มีข้อถกเถียงเลยว่าข้อบทที่ สิบแปดจุดห้าสาม ของ CPTPP นะครับท่านประธานบังคับนะครับบังคับให้ภาคีสมาชิกต้องทำ Patent Linkage ครับ โดยที่ให้เหตุผลเอาไว้ว่าเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิบัตรครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าการกระทำแบบนี้การขึ้นทะเบียนยาสามัญแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิบัตรหรือไม่นะครับ โดยทาง CPTPP ครับให้ทางเลือกกับพวกเรานะครับที่เราจะเข้าไปร่วมกับเขาเนี่ยนะครับสองทางเลือกเท่านั้นครับสไลด์ถัดไปครับ ทางเลือกแรกนะครับก็คือเขาบอกให้เราเนี่ยนะครับจะต้องจัดให้มีระบบ notify ครับคือให้อย.ของเราเนี่ยต้องแจ้งถ้ามีคนบริษัทยาสามัญนะครับจะมาจดทะเบียนยาเนี่ยครับมาเข้ามาแข่งขันเนี่ยจะต้องแจ้งไปนะครับให้กับผู้ทรงสิทธิบัตรก็คือยาต้นแบบเนี่ยทราบ ทราบว่าอะไรครับว่าเนี่ยมีบุคคลอื่นพยายามจะวางตลาดยานะครับแล้วก็ต้องให้ระยะเวลาเขาเนี่ยและโอกาสอย่างเพียงพอที่จะให้เขาได้รับการเยียวยาและใช้มาตรการอื่นๆรวมถึงการใช้สิทธิทางศาลด้วย มันเป็นการว่าอะไรครับท่านประธานมันกลายเป็นว่าการทำให้ พนักงานข้าราชการเจ้าหน้าที่ต่างๆที่อยู่ในองค์การอาหารและยาของเรากลายร่างเป็นเสมียน ของบริษัทยา original ไปโดยทันทีครับสไลด์ถัดไปครับ ทางเลือกที่สองครับคือจะต้องจำกัดเลยนะครับว่าไม่ให้มีการอนุมัติการวางตลาดยาโดยอาศัยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรคืออะไรครับท่านประธานก็คือข้อมูลที่บริษัทยา original เนี่ยเขาส่งเข้าไปที่อย.นะครับเช่น ยาตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับมีการละลายน้ำเป็นอย่างไรนะครับได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงมีการ safety ยังไงนะครับเขาทดลองในหลอดทดลองมาแล้วเป็นยังไงทดลองในหนูทดลองในสัตว์ใหญ่ทดลองในลิงในไพรเมตจนมาถึงคนสี่ขั้นนี้เป็นอย่างไร ปกติครับแต่เดิมบริษัทยาสามัญเนี่ยเวลาจะมาขอขึ้นทะเบียนตำรับยาสามัญเนี่ยนะครับเขาก็จะมายื่นสักประมาณปีที่สิบแปด สิบเก้านะครับแล้วเขาก็ทำวิจัยมาแล้วนะครับแล้วเขาก็ทำแค่งานวิจัยที่เรียกว่า บี อี ครับขออนุญาตนะครับ บี อี เนี่ยย่อมาจากคำว่า Bio Equivalence ครับ ของคุณหมอเนี่ยอาจจะเรียกว่า Non Inferiority Test นะครับก็คือการทดลองว่ายาเนี่ยที่ผลิตในประเทศเราเนี่ยนะครับเป็น local made เนี่ยมันประสิทธิภาพมันไม่ได้ต่ำกว่ายาต้นแบบนะความปลอดภัยก็ไม่ได้ต่ำกว่ายาต้นแบบนะครับทำเท่านี้เองนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะถูกกว่ามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย.ก็จะต้องมีข้อมูลเดิมอยู่แล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่บริษัทยาสามัญเนี่ยเอามานะครับก็เปรียบเทียบกันได้ว่าเอ๊ะมันดีหรือว่าไม่ดีแตกต่างกันอย่างไร แต่ทางเลือกที่สองของ CPTPP นี่นะครับเขาบอกเลยครับว่าอย.ห้ามเอาข้อมูลที่อยู่ในนั้นไปใช้ ถ้าอย.เอาข้อมูลที่จะมาเปรียบเทียบมาใช้ไม่ได้หมายความว่าไงครับท่านประธาน หมายความว่าบริษัทยาสามัญต้องทำการทดลองใหม่หมดตั้งแต่ต้นครับ ต้องไปทดลองในหนูใหม่ครับต้องไปทดลองในหลอดทดลองใหม่ครับมาทดลองในคนใหม่ซึ่งสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งต่อการผิดจริยธรรมงานวิจัยในมนุษย์ครับสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ผมอยากให้ท่านประธานดูย้อนความทรงจำกันนิดนึงครับว่าพรบสิทธิบัตรเนี่ยของประเทศเราเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าอย่างไรครับสไลด์ถัดไปครับ ในมาตราที่สามสิบหกเนี่ยนะครับวรรคแรก เขาจะเขียนเรื่องที่ว่าคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ทรงสิทธิบัตรครับฝ่ายโสดครับสไลด์ถัดไปครับ ในวรรคที่สองเนี่ยนะครับจะเขียนว่าการกระทำในวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ให้บังคับใช้ กับสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดสไลด์ไว้ให้ที่เว็บเพจของพรรคก้าวไกลเลยแล้วกันนะครับ ในอนุมาตราที่สี่นะครับการกระทำใดๆเกี่ยวกับการขอขึ้นทะเบียนยาโดยผู้ขอเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะผลิตจำหน่ายหรือนำเข้าซึ่งผลิตภัณฑ์ยาตามสิทธิบัตรหลังจากสิทธิบัตรดังกล่าวเนี่ยสิ้นอายุไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือที่บริษัทยาสามัญน่ะเขาต้องการที่จะให้เกิดยาขึ้นณวันที่หนึ่งที่พ้นยี่สิบปีแล้วเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงยาในราคาถูกได้ทันทีการดีเลย์ไปแม้แต่วันเดียวเนี่ยทำให้ประเทศชาติและประชาชนได้รับความเสียหายครับและการกระทำแบบนี้นะครับของบริษัทยาสามัญก็ไม่ใช่การละเมิดสิทธิบัตรแต่อย่างใดครับสไลด์ถัดไปครับ เพราะฉะนั้นครับ เรามาตอบข้อคำถามวันนี้ที่ผมตั้งไว้สองข้อนะครับก็คือหนึ่ง หากว่าเราเข้าร่วม CPTPP แล้ว เราจะยังสามารถทำ ซี แอล ได้หรือไม่และเหมือนเดิมหรือเปล่าผมตอบนะครับว่ายังคงสามารถทำได้ครับ แต่ มีความเสี่ยงที่จะถูกเอกชนเนี่ยฟ้องร้องรัฐได้มากขึ้น คำถามที่สองนะครับ Patent Linkage เนี่ยนะครับคือการเชื่อมโยงข้อมูลยาเนี่ยมีปัญหาอย่างไรคำตอบนะครับก็คือว่ายาสามัญเนี่ยจะขึ้นทะเบียนตำรับยายากขึ้นครับและการเข้าถึงยาราคาถูกของประชาชนก็จะมีความเสี่ยงที่จะล่าช้าออกไปสไลด์ถัดไปครับ สุดท้ายนะครับผมก็ยังมีความเชื่อนะครับในทางที่บวกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับท่านประธานไม่มีอะไรที่ เลวร้ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่มีอะไรที่ดีไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเราจะเลือกที่จะตัดสินใจเข้าร่วมกับอะไรเลือกทำสัญญากับอะไรมันจะต้องมีทั้งประโยชน์และทั้งโทษแต่การที่เราจะเลือกเข้าเนี่ยเราคงจะต้องมาชั่งน้ำหนักครับท่านประธานว่าเราได้ประโยชน์มากกว่าโทษหรือเปล่า ประเด็นที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นแค่เรื่องสองเรื่องย่อยๆเล็กๆเท่านั้นเองใน CPTPP นะครับยังเทียบกับเรื่องเมล็ดพันธุ์และยูป๊อฟไม่ได้เลยนะครับคือเรื่องของความมั่นคงทางยา เมื่อชั่งน้ำหนักกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ที่ จี ดี พี จะบวกเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มค่ากันหรือไม่นะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่ตัดสินครับท่านประธานเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมาตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังและให้มีตัวแทนของภาคประชาชนและผู้รู้นักคิดต่างๆนะครับผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆเข้ามาร่วมในคณะกรรมาธิการวิสามัญนี้ด้วยก็ขอกราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกเพื่อให้สนับสนุนในประเด็นญัตติดังกล่าวนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ